10 นิสัยพารวย หลายคนอาจจะเคยเชื่อว่าการมีรายได้เยอะๆจะช่วยให้พวกเขารวยได้แต่รู้ไหมว่าบางครั้งรายได้ก็ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าทุกคนจะรวยเสมอไปด้วยอุปสรรคจากนิสัย และพฤติกรรมการใช้ชีวิตส่วนบุคคลที่อาจจะไม่ได้ส่งเสริมให้เรารวยเพิ่มขึ้นแถมบางครั้งยังติดลบ และไม่พอใช้จ่ายอีกด้วย สิ่งที่คนรวยต่างจากคนจนคือความมีวินัยทางการเงิน และการใช้ชีวิตสังเกตไหมว่า ตั้งแต่การบริหารการใช้เงินไปจนถึงชีวิตประจำวันของคนรวยนั้นแตกต่างจากคนจนค่อนข้างมาก เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับต้นทุนชีวิตแต่อย่างใด แต่เพราะการทำซ้ำๆจนเกิดเป็นนิสัย จนทำให้คนรวยมีทั้งทรัพย์สินและเงินสดตุนไว้ใช้ยามฉุกเฉินกันได้อย่างคล่องมือเรื่องงอนี้ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่นอนวันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปสำรวจปัจจัยหรือลักษณะนิสัยที่จะทำให้คุณเป็นคนรวย และนำไปสู่ความมั่งคั่งได้อย่างไม่ยาก 1. มีเป้าที่ชัดเจน 80% ของคนรวยจะโฟกัสไปที่เป้าหมายหลักเพียงอย่างเดียว แต่มีเพียง 12% ของคนจนเท่านั้นที่จะทำเช่นนี้ การที่คนคนหนึ่งจะร่ำรวยได้ไม่ใช่เพราะพวกเขาวางเป้าหมายไว้หลายสิบอย่างแต่ เป็นเพราะการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนผ่านการคิดวิเคราะห์มาแล้วว่า ต้องเป็นเป้าหมายที่ทำได้และสำเร็จจริงยกตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังเบื่อกับการเป็นมนุษย์เงินเดือน และคิดอยากจะลาออกมาเป็นเจ้านายตัวเองคุณต้องมีแผนรองรับสำหรับสิ่งนี้ก่อน ทั้งในกรณีที่ในช่วงแรกธุรกิจอาจจะยังไม่ประสบผลสำเร็จยังไม่สามารถทำกำไรได้ มากแบบนี้แปลว่าคุณต้องมีเงินสำรองเผื่อไว้ใช้จ่ายให้มากๆก่อนที่จะตัดสินใจลาออกมาด้วยนั่นเอง 2. โอกาสจะมาเมื่อเราพร้อม 84% ของคนรวยเชื่อว่านิสัยที่ดีจะสร้างโอกาสที่ดีได้มากกว่า ซึ่งในกลุ่มคนจนเชื่อเรื่องนี้เพียง 10% โอกาสที่ดีในที่นี้หมายถึงคุณต้องเตรียมความพร้อมอมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นเสมอ ซึ่งถ้าเตรียมตัวให้พร้อมตลอดคุณก็จะสามารถสร้างโอกาสที่ดีจากตรงนั้นได้ไม่ยากยกตัวอย่างเช่นคุณได้รับมอบหมาย ให้ดูแลโปรเจกต์ใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวหากคุณเป็นคน active และเตรียมพร้อมตลอดคุณก็จะคว้าโอกาสในการแสดงให้ความสามารถให้บริษัท เห็นได้ว่าคุณเป็นคนเก่งและพร้อมรับมือกับทุกโอกาส 3. บันทึกก่อนนอนทุกคืนแนะนำว่าให้จดบันทึกสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ ให้เป็นกิจวัตรเลยการจดบันทึก To Do List จะช่วยให้เราตัดสิ่งไม่จำเป็นออกไปจากหัว และเลือกโฟกัสเพียงเรื่องที่เฉพาะจำเป็นในแต่ละวันเท่านั้น เคล็ดลับอีกอย่างคือลองเขียนสิ่งเล็กๆน้อยๆลงไปเพื่อเตือนสติตัวเองในวันรุ่งขึ้นด้วยก็ได้ 4. การมี connection ที่ดีจะช่วยส่งเสริมชีวิตให้ดียิ่งขึ้น 79% ของคนรวยจะใช้เวลาไปกับการสร้าง connection ราวๆ 5 ชั่วโมงต่อเดือนเมื่อเทียบกับคนจน ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 16% เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าอนาคตข้างหน้าจะต้องเปลี่ยนย้ายงานไปที่ไหน หรือต้องได้พบเจอสถานการณ์อะไร ต้องพึ่งพาคนแบบไหนบ้าง ฉะนั้นการโฟกัสกับงานที่ทำอยู่เป็นเรื่ององค์ที่ดีอยู่แล้ว แต่ลองเจียดเวลาว่างในช่วงหลังเลิกงานหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ออกไปพบปะผู้คนสักหน่อย ก็จะช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์ในวงโคจรอื่นๆ นอกจากกลุ่มเพื่อนสนิทได้ เผื่อว่าอนาคตข้างหน้าเราอาจจะต้องพึ่งพาหรือขอความช่วยเหลือใคร connection เป็นสิ่งที่ควรมีให้มากๆเลยล่ะ 5. ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ คนรวย 86% เชื่อในการศึกษาเพื่อพัฒนาตัวเองตลอดชีวิต การเรียนไม่ได้จบแค่ในรั้วมหาวิทยาลัยเท่านั้น แต่คนรวยยังเชื่อว่า เราต้องไม่หยุดเรียนรู้ไปตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ยังมีศาสตร์อีกหลายแขนงให้เราได้จดได้จำไปทั้งชีวิตบางคนอาจจะไม่ชอบการอ่านคุณลองเหลือกอเป็นการฟังแทนก็ได้อย่างการฟังพอดแคสต์รวมไปถึงการฟังตามงานสัมมนาวิชาการก็เป็นอีกทางที่มีผู้เชี่ยวชาญมาย่อยข้อมูลให้เสร็จสมบูรณ์แล้วแบบครบถ้วน 6. ตื่นเช้าเพื่อเตรียมพร้อม 44% ของคนรวยตื่นก่อนเริ่มงาน 3 ชั่วโมงเมื่อเทียบกับคนรวยที่ตื่นเช้าเพียง 3% เท่านั้น การตื่นเช้าก่อนเวลาทำงานเผื่อไว้หลายชั่วโมงทำให้เรามีเวลาได้เตรียมตัวค่อนข้างมาก ทั้งรับประทานอาหารเช้ากินกาแฟออกกำลังกายการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยความไม่เร่งรีบเงียบสงบมีส่วนช่วยให้การทำงานตลอดทั้งวันนั้นเต็มไปด้วยความสดชื่นมากขึ้น 7. เลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญกับการรับประทานอาหารและการสร้างสุขภาพที่ดีทั้งหมดนี้ก็อาจจะทำให้ได้รับสารอาหารที่ไม่คอราบันไปด้วยพยายามหลีกเลี่ยงอาหารขยะกินอาหารจำพวกมังสวิรัติหรือวีแกนให้มากขึ้นทานผักผลไม้ และเลือกกินโปรตีนดีแทนของหวานอย่างเค้กและอาหารที่มีไขมันเลวซะเยอะ 8. หาเวลาไปทำงานอาสาสมัคร จากสถิติมีการเปิดเผยว่าครอบครัวที่ร่ำรวยกว่า 70% จะให้ลูกทำงานอาสาสมัครมากกว่า 10 ชั่วโมงต่อเดือนการได้ช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนนอกจากจะทำให้เรามีความสุข ในฐานะผู้ให้แล้ว อาสาสมัคร ยังเป็นวิธีที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ สร้างทักษะ และมองเห็นปัญหารอบๆตัวได้กว้างและชัดเจนขึ้นจากการลงไปเห็นและปฏิบัติจริงทั้ง งานอาสามูลนิธิอาสาในโรงพยาบาล รวมถึงสถานสงเคราะห์ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจโลกได้ดีมากยิ่งขึ้น 9. ออกกำลังกาย 76% ของคนรวยจะออกกำลังกาย 4 วันต่อสัปดาห์ในขณะที่คนจนจะทำสิ่งนี้เพียง 23% ต่อสัปดาห์เท่านั้น การออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยปรับอารมณ์ และพลังงานในร่างกาย ให้สมดุลยิ่งขึ้น ช่วยควบคุมน้ำหนักระบบเผาผลาญและทำให้สดชื่น ด้วยการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง เพราะคนทำงานต้องอยู่กับสภาพการนั่งติดเก้าอี้ทั้งวันตลอดหลายชั่วโมงสุขภาพคุณจะยิ่งแย่ลงไปอีกหากไม่เคยออกกำลังกายเลย 10. ดูทีวีให้น้อยลงอ่านหนังสือให้มากขึ้น 67% ของคนรวยดูทีวีวันละ 1 ชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้น เพราะการดูทีวีนับว่าเป็นกิจกรรมที่ไปลดเวลาการทำอย่างอื่น ที่เป็นประโยชน์มากกว่าคุณสามารถใช้เวลาตรงนั้นไปอ่านหนังสือออกกำลังกายทำความสะอาดบ้านหรือเติมอาหารสมองด้วยกิจกรรมอื่นๆได้มากว่าใช้เวลากว่าครึ่งค่อนวันไปกับการดูทีวีไม่ได้จะบอกว่า รายการนั้นไม่มีประโยชน์แต่คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยการใช้เวลากับหน้าจอให้น้อยลงและแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นให้ชัดเจนขึ้นนั่นเอง